दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। ज़माने को अपना बना कर तो देखा, तुम्हें दिल लगी भूल।
สวัสดีครับ มาเดินออกกำลังกายเห็นสวนสาธารณะสวยๆ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ มีที่เล่นของเด็กๆด้วยนะครับ วิวสวย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างดีเลยครับ ช่วงโควิด คนจะไม่ค่อยมีหญ้านี่เขียวชอุ่มเลย อากาศก็ดี ต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์เลยนะครับ เพื่อนใหม่เดี๋ยวประมาณ สองสาม วันนะครับ ผมจะกลับไปเยี่ยมคุณแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ